ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่น้องนะคะ ก็เราจะมาสัมภาษณ์กันค่ะว่า วันนี้เนี่ยพี่น้องมาในฐานะอะไรแล้วมาทำไมคะอ่า
สำหรับปีนี้นะคะ แม่น้องไม่ได้ส่งนางงามและ
อ่า
นางสาวไทยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากได้รับภารกิจและก็พันธกิจที่สำคัญของนางสาวไทยก็คือได้รับมอบหมายให้จัดทำมงกุฎนางสาวไทยประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในนามผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เจมส์นะคะ นี้แม่น้องก็ได้รับการประชุมกันมาว่าเอาละถ้าเราเป็นผู้ผลิตมงกุฎที่เลอ ของนางสาวไทยในปีนี้ เราต้องหาผู้ออกแบบที่มือฉมังเลยก็คือพี่ก๊อตไดมอนด์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ผู้ออกแบบมือฉมังและและผู้ผลิตที่ทรงคุณค่าอย่างสิริไทยเจมส์ก็มั่นใจว่ารับรองว่ามงกุฎนางสาวไทยจะสวยไม่แพ้นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แน่นอนค่ะ
ขอพี่น้องแง้มๆนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามูลค่าของมงกุฎเนี่ยโดยประมาณเท่าไหร่
โอ้ก็นับหลายล้านบาทนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้เพชรแท้นะคะใน
ว้าว อืม
ในจุดที่เป็น คทา
อาที่เป็นคาถาที่เป็นที่เป็นสัญลักษณ์ค่ะ
นะคะ คทาตราวชิราวุธ ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็รังสรรค์นะคะ ให้งดงามนะคะ
ค่ะ
ตามคอนเซปต์ของคำว่า สายน้ำสองแผ่นดินนะคะ อารยะ
ขนลุกมากเลยพี่น้อง
ใช่ค่ะอารยะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจากแม่น้ำปิงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
จะเกิดความร่วมมือร่วมใจระหว่างอารยธรรมของทั้งสอง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ประประเทศไทยของเราหรือนางสาวไทยของเรานั้นนะเลอค่าอมตะนิรันดร์กาลหรือว่าปังปุริเย่แน่นอนค่ะ
ว้าวแบบว่าอลังการและทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะมีทั้งความหมายในเรื่องของวัฒนธรรมและความเป็นมาที่ยาวนานนะคะแล้วก็บวกผสมผสานไปกับคุณค่าความงามของผู้หญิงไทยเรานั่นเองนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือชัดเจนในทุกรายละเอียดกัน
มากแบบว่าค่อนข้างชัดเจนมากแล้วแบบมีพลังมากๆรู้สึกแบบว่าอยากจะเป็นผู้สมัครจังเลยอยากครอบครองมงกุฎนั้น
ใช่ค่ะ ก็ได้ได้ทีก็ขอโปรโมทเลย นับแต่วันนี้ก็โปรโมทให้สมัครนางสาวไทยได้เลยนะ
ได้ได้ค่ะ
เพราะกองนางสาวไทยก็อยากได้ผู้หญิงที่สวยที่สุด
ค่ะ
พร้อมที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความแบบ สื่อสารเก่ง มีความเป็นวัยรุ่นทันสมัย
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ของผู้หญิงไทยในสมัยที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสวยที่สุดในโลกจริงๆ ต้องอย่าลืมว่านางงามจักรวาลของเราเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
สองคนแล้วนะ
ใช่ก็คือเกิดเกิดจากเวทีนางสาวไทยแล้วก็ไปเป็นเว่ที
ค่ะ ใช
Miss Inter อีกหนึ่งนะคะเป็นมงแรกเลยนะคะ
ใช่ก็คือ ใช่ ก็คือน้องบิ้นของเราเนี่ยแหละนะคะเภสัชกรหญิงสิริธรลีอลามวัฒน์ก็ทำชื่อเสียงให้กับนางสาวไทยในปีที่แล้วได้อย่างเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ จับตาดูนะคะ แล้วก็รีบสมัครเข้ามานะคะ คุณอาจจะเป็นนางสาวไทยคนที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นได้ค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องเนี่ยเขาตั้งใจเจียระไนนะคะจัดทำมงกุฎ เพื่อน้องอย่างเต็มที่ ดังนั้นรีบสมัครกันมาเลยนะคะ